สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของลักษณะทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ รู้ไหมครับว่าลักษณะทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนเลยนะครับว่ามีในเรื่องของดินนะครับ มีในเรื่องของน้ำนะครับ มีในเรื่องของอากาศนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของแร่และแร่ ธรรมชาตินะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของดินนะครับ ดินนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับก็จะเป็นดินในทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งดินในทวีปแอฟริกาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ส่งผลต่อกระบวนการเกิดนะครับ เช่นในเรื่องของปริมาณธาตุนะครับในดินนะครับ การสะสมและการเก็บธาตุคาร์บอนนะครับ หรือว่าแหล่งพื้นที่ชลประทานนะครับที่เหมาะสมนะครับในการเกิดกระบวนการการเกิดของดินนะครับ ดินแรกเลยนะครับที่เราจะพบเจอในทวีปแอฟริกานะครับ ก็คือในดินบริเวณทะเลทรายนะครับ เพราะว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทะเลทรายซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราจะพบเจอดินบริเวณทะเลทรายเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ลักษณะของดินบริเวณทะเลทรายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรายนะครับ แล้วก็เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีผลมาจากตำแหน่งที่ตั้งสภาพอากาศนะครับ เช่น ทะเลทรายซาฮารานะครับ ทะเลทรายนามิบนะครับ เป็นต้นที่เราจะพบเจอดินบริเวณทะเลทรายนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะครับที่เราจะพบเจอเลยนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งหมายเลข1นะครับ เราจะพบเจอ ดินบริเวณทะเลทรายนะครับ บริเวณทะเลทรายซาฮารานะครับ แล้วก็ทางใต้ของทวีปแอฟริกาเนี่ยเราจะเจอทะเลทรายนามิบนะครับ เราก็จะเจอดินบริเวณทะเลทรายเหมือนกันนะครับ 2เลยนะครับ ก็คือดินที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ ที่สามารถกักเก็บน้ำได้ในระดับปานกลางนะครับ แล้วก็มีความเป็นกรดด่างนะครับ ปริมาณธาตุอินทรีย์คาร์บอนเนี่ยมีอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ก็เหมาะสมแก่การเพาะปลูกเลยนะครับ ซึ่ง ดินชนิดนี้นะครับ เราจะพบเจอได้อยู่บริเวณ ทางตะวันตกนะครับของอ่าวกินีนะครับ ตามตำแหน่งหมายเลข2เลยครับ บริเวณอ่าวกินีเนี่ยเราจะพบดินที่มี ความเหมาะสมในการเพาะปลูกนะครับ ก็เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับ ทะเลด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็เหมาะสมแก่การเพาะปลูกค่อนข้างมากเลยนะครับ3นะครับก็คือดินบริเวณป่าฝนเขตร้อนตอนกลางของทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งดินชนิดนี้นะครับจะมีการสูญเสียในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแร่ธาตุในดินนะครับ เพราะว่า ดินชนิดนี้เนี่ย มัน มีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ฝนตกตลอดปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ฝนตกแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ชะล้างในเรื่องของธาตุนะครับในดินนะครับ แล้วก็ล้างในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีอยู่ในดินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเพาะปลูกเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะสมมากนักนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยมีฝนตกชุกมากนะครับ แล้วก็ดินเนี่ยสูญเสียในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ดินบริเวณชนิดนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกอะไรได้นะครับ เราจะพบเจอดินบริเวณนี้ได้เนี่ยก็อยู่ในประเทศคองโกนะครับ ซึ่งดินเนี่ยจะมีความเป็นกรดด่างในระดับปานกลางด้วยนะครับ ตามตำแหน่งหมายเลข 3 เลยนะครับ ก็คือดินที่อยู่บริเวณป่าฝนเขตร้อนตอนกลางของทวีปแอฟริกาเลยนะครับ 4 นะครับก็คือดินบริเวณที่ราบน้ำท่วมนะครับ หรือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ ซึ่งดินชนิดนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่าอยู่บริเวณ ปากแม่น้ำนะครับ ซึ่งการที่จะเกิดดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำได้เนี่ยก็เกิดมาจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์นะครับ แล้วก็เกิดการทับถมของตะกอนนะครับเป็นเวลาอย่างยาวนานเลยนะครับทำให้ดินชนิดนี้เนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตามตำแหน่งหมายเลข 4 เลยนะครับ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยก็จะพบอยู่บริเวณปากแม่น้ำเลยนะครับ อย่างเช่น ในแผนที่นี้นะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำไนล์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยปากแม่น้ำของแม่น้ำไนล์เนี่ยก็จะพบเจอดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ ก็มี แหล่งเพาะปลูกที่สำคัญเลยนะครับ แล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูกค่อนข้างมากเลยนะครับ 5 นะครับก็จะเป็นดินบางบริเวณนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ เนื่องจากมีธาตุเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบของดินเลยนะครับ ก็จะพบเจอในบริเวณเคนยานะครับ แล้วก็ถึงแอฟริกาใต้เลยนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งของหมายเลข 5 นะครับ ก็คือดินบางบริเวณนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ ดินที่ 6 นะครับ ก็คือดินที่มีความเค็มนะครับ ก็คือเราจะพบเจอได้ตามบริเวณชายฝั่งนะครับ แล้วก็ในพื้นที่แห้งแล้งด้วยนะครับ ในเช่น โซมาเลียนะครับ ซูดาน อียิปต์นะครับ และบริเวณทะเลทรายบางพื้นที่ด้วยนะครับ ตามตำแหน่งหมายเลข 6 เนี่ยเราก็จะพบเจอดินที่มีความเค็มได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเป็นดินที่อยู่ ภูมิภาคตะวันออกนะครับ ก็มีลักษณะดินที่ร่วนละเอียดสีดำนะครับ แล้วก็มีปริมาณธาตุอินทรีย์ในคาร์บอนเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ดินนี้เนี่ยก็เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากเลยนะครับ เราก็จะพบเจอใน บริเวณของเอธิโอเปียนะครับ แล้วก็เคนยาด้วยนะครับ นะครับ ดินที่อยู่บริเวณภูมิภาคตะวันออกเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกาเลยนะครับ ก็จะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ ครับมาถึงในช่วงของ ถามคำถามกันนะครับว่าดินแต่ละชนิดนี้เนี่ย คือดินอะไรบ้างนะครับ นะครับ ตามตำแหน่งของหมายเลขต่างๆเนี่ยก็คือเราจะให้ ผู้เข้ารับการฟังนะครับ หรือว่านักเรียนเนี่ยช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่า ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย เราจะพบเจอดินอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะพบเจอดินอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นในตำแหน่งที่1เลยนะครับ เราจะพบเจอดินอะไรครับ เราจะพบเจอดินบริเวณทะเลทรายนะครับ ตำแหน่งที่1นะ ถ้าใครตอบถูกเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ตั้งใจฟังเลยนะครับ ในตำแหน่งที่2นะครับ เราจะพบเจอดินอะไรครับ ก็คือดินที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกนะครับ เพราะว่าอยู่บริเวณอ่าวกินีใช่ไหมครับ บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่แหล่งน้ำเนี่ยที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกเลยใช่ไหมครับ เก่งมากนะครับ3นะครับ ตำแหน่งที่3เราจะพบเจออะไรครับ ก็จะเป็นดินบริเวณป่าฝนเขตร้อนตอนกลางของทวีปแอฟริกาใช่ไหมครับก็เป็นดินที่สูญเสียในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่า ถูกฝนเนี่ย ชะล้างในเรื่องของธาตุในดินต่างๆเนี่ยออกไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นดินที่ไม่เหมาะสมแก่การเพาะปลูกเลยนะครับ ในบริเวณที่4นะครับ เราจะพบเจอดินอะไรล่ะครับ ในบริเวณที่4นะครับ เราจะพบเจอดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่าเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์นะครับ เป็นเวลายาวนาน ฉะนั้นเนี่ยทำให้ดินบริเวณนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากเลยนะครับ เราก็จะพบเจอได้ตามบริเวณปากแม่น้ำต่างๆนะครับ อย่างเช่นในรูปภาพเนี่ยเราก็จะพบเจอในบริเวณปากแม่น้ำไนล์นะครับ หรือว่าแม่น้ำไนเจอร์นะครับ แม่น้ำออเรนจ์นะครับ เราก็จะพบเจอดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับผม แล้วในตำแหน่งที่5นะครับ เราจะพบเจอดินอะไร นะครับ ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับ ก็คือในตำแหน่งที่5เนี่ย เราจะพบเจอดินบางบริเวณนะครับ ดินบางบริเวณคืออะไร ดินบางบริเวณคือดินที่มีลักษณะเป็นสี แดงนะครับ ดินที่มีลักษณะเป็นสีแดงนะครับ ก็เกิดจาก มีธาตุอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ธาตุเหล็กเนี่ยเป็นส่วนประกอบของดินเลยนะครับ ทำให้ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสีแดงนะครับผม ก็เราจะพบเจอดินบางบริเวณได้ในตำแหน่งหมายเลข5นะครับผม ในตำแหน่งหมายเลข6นะครับ เราจะพบเจอดินอะไรครับ ในตำแหน่งหมายเลข6เนี่ยเราจะพบเจอดินที่มีความเค็มนะครับ เราจะพบเจอได้ตามบริเวณชายฝั่งทะเลนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับ ก็จะพบเจอดินที่มีความเค็มนะครับ ฉะนั้นเนี่ยดินที่มีความเค็มเนี่ยก็ไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูกเหมือนกันนะครับ ในตำแหน่งสุดท้ายล่ะครับ เราจะพบเจอดินอะไรครับ คิดคิดคิดเลย ในตำแหน่งสุดท้ายเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เลยนะครับ ถึงเวลาเฉลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ ในตำแหน่งที่7นะครับ เราจะพบเจอ ดินบริเวณภูมิภาคตะวันออกนะครับ ดินบริเวณภูมิภาคตะวันออกก็จะมีลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชเป็นอย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำถามที่ ชวนวิเคราะห์นะครับว่าในทวีปแอฟริกาเนี่ย แต่ละพื้นที่แต่ละบริเวณเนี่ยเราจะพบเจอดินอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทบทวนคำถามไปด้วยนะครับ ทบทวน ความรู้ที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะเรียนในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำในทวีปแอฟริกาเนี่ยก็จะมีอยู่2ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเนี่ยจะเป็น น้ำผิวดินนะครับ น้ำผิวดินเนี่ยก็คือน้ำที่อยู่บน ชั้น เปลือกโลกนะครับ ก็คืออยู่บนดินนะครับ ก็คือเป็นน้ำ เป็นแหล่งน้ำต่างๆที่เราพบเจอได้ในทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบนะครับ แม่น้ำนะครับ หรือว่า มหาสมุทรนะครับ ก็เป็นน้ำผิวดินนะครับ ส่วนทะเลสาบเนี่ยเราก็จะมีทะเลสาบตื้นด้วยนะครับ ทะเลสาบตื้นเนี่ยเราก็จะพบเจอ ในพื้นที่ก็คือในทะเลสาบวอนตานะครับ แล้วก็ทะเลสาบวิกตอเรียนะครับ แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เกิดจากการสร้างเขื่อนนะครับ ในการกักเก็บน้ำของมนุษย์ด้วยนะครับ ในทวีปแอฟริกาเนี่ยก็จะมี แหล่งแม่น้ำที่สำคัญด้วยนะครับ เช่นแม่น้ำไนล์นะครับ ก็จะเป็นแหล่ง การประมงที่สำคัญของแอฟริกาด้วยนะครับ แล้วก็แม่น้ำแซมบีซี แม่น้ำคองโกนะครับ แล้วก็ ยกเว้นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายซาฮารา แล้วก็ทะเลทรายนามิบนะครับ ก็จะมี แหล่งน้ำเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมีฝนตกเนี่ยน้อยมากนะครับ ในบางฤดูเนี่ยอาจจะไม่มีฝนตกเลยก็ได้นะครับ แหล่งน้ำที่2นะครับของทวีปแอฟริกาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดที่ไหลลงไปตามช่องว่างของดินนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนพื้นที่ไหนที่ฝนตกนะใช่ไหมครับ ก็จะมีฝนตกปั๊บ เสร็จปั๊บแล้วก็จะมีชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นหน้าดินใช่ไหมครับ พอเราลงไป ชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะมี ก้อนหินนะครับที่เป็น อยู่ใต้ดินนะครับ ก็จะวางเรียงกันเลยนะครับ น้ำเนี่ยมันก็จะไหลซึมจาก ดินนะครับ ลงไปสู่ ชั้นโพรงหินนะครับทำให้ น้ำเนี่ยกักเก็บบริเวณอยู่ชั้นโพรงหินนะครับ เราจะเรียกน้ำตรงนี้ว่าเป็นน้ำบาดาลนะครับ ซึ่งคนเนี่ยก็จะใช้ในการขุดเจาะชั้น ดินลงไปนะครับ จนถึงโพรงหินนะครับ ก็จะพบเจอแหล่งน้ำบาดาลได้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ทะเลทรายนะครับ ที่มีความแห้งแล้งเนี่ยแล้วก็มีฝนตกค่อนข้างน้อยเนี่ย หรือว่าในบางฤดูเนี่ยฝนก็ไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าในฤดูไหนเนี่ยมีฝนตกเนี่ยก็น้ำเนี่ยก็จะไหลซึมลงผ่านทะเลทรายนะครับ ลงผ่านชั้น ดินทรายนะครับ ลงไหลซึมไปเก็บอยู่ใต้ชั้นผิวดินทรายเลยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นน้ำใต้ดินนะครับ แล้วก็มีพื้นที่แอ่งต่ำนะครับ หรือเขาจะเรียกตรงนั้นว่าโอเอซิสนะครับ ซึ่งโอเอซิสเนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญเลยนะครับของ คนที่อยู่ในทะเลทรายนะครับ เพราะว่าในทะเลทรายนี้เนี่ยมันไม่มีฝนตกหรือว่าฝนตกค่อนข้างน้อยเลยนะครับทำให้พื้นที่โอเอซิสเนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญนะครับของคนที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลทรายนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สำหรับ การ สอนการเรียนการสอนในวันนี้นะครับ ก็อาจจะมีการพูดติดขัดกันบ้างนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่ตื่นเต้นด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้ มาทำการเรียนการสอนให้กับนักเรียนหรือว่าผู้ฟังนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนผู้ฟังนะครับ หรือว่านักเรียนนะครับ ช่วยรบกวนกรอกแบบประเมินทักษะการสื่อสารของผมด้วยนะครับ เพื่อผมที่จะ นำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตนเองให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ขอ กล่าวขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยโชคดีนะครับ แล้วก็ขอให้ได้รับความรู้ที่ เต็มที่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ